บทเดียวเอาอยู่ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายเสริมดวงชะตาหนุนชีวิตให้เจริญสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านไลฟ์สาระ Channel ในวันนี้มีเรื่องราวดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงกัลยาณมิตรที่เคารพการสวดมนต์นับเป็นช่องทางหนึ่งของการบรรลุธรรมกล่าวสั้นๆก็คือสวดเป็นก็เห็นธรรมสิ่งสำคัญในการสวดมนต์คือสติและความตั้งใจสวดไม่ว่าจะสวดสั้นสวดยาวสวดย่อหรือสวดเต็มก็ได้บุญกันทั้งนั้นเพราะสาระสำคัญอยู่ที่ความตั้งใจและมีสติระหว่างสวดถ้าสวดอย่างมีสมาธิบทเดียวก็ได้บุญมากแต่ถ้าสวดแต่ปากถ้าว่าใจฟุ้งซ่านสวดยาวนานแค่ไหนก็คงได้บุญแต่ไม่เทียบเท่ากับการสวดแบบมีสติมีสมาธิระหว่างสวดดังนั้นทุกครั้งที่สวดมนต์ไม่ควรไปยึดติดว่าเท่านั้นเท่านี้จบแต่สวดให้จบแต่ละจบสวดด้วยความเต็มร้อยแม้เพียงบทเดียวก็นับว่าได้บุญอย่างยิ่งแล้วหลวงพ่อพุทธเมตตาสอนว่าความขลังความศักดิ์สิทธิ์เป็นผลพลอยได้เพราะฉะนั้นอิติปิโสสวดทุกวันแม้เพียงวันละจบก็ยังมีผลยิ่งถ้ายึดมั่นในการสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเจริญเมตตาพรหมวิหารและรักษาศีลห้าด้วยต่อให้เป็นฆราวาสก็ยังสามารถที่จะทำอะไรดีๆได้เหมือนพระบางทีอาจจะดีกว่าพระด้วยซ้ำไปอานิสงส์การสวดอิติปิโส บทนี้เป็นการรวมเอาถ้อยคำสำคัญขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเชื่อว่าทำให้ใจสงบเมื่อมีใจสงบก็ย่อมมีสติมีปัญหาอะไรก็ย่อมแก้ไขได้ไม่ยากยิ่งสวดเป็นประจำสม่ำเสมอจึงมักมีสติปัญญาดีนิ่งสงบไม่ฟุ้งซ่านจิตใจเข้มแข็งปัญญาดีหลับสบายมีสมาธิและมีจิตแน่วแน่เมื่อมีจิตแน่วแน่ปัญญาดีการตัดสินใจถูกต้องแม่นยำผลที่ได้จึงมักจะประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตเสริมสร้างกำลังสมาธิช่วยทำลายความหวาดกลัวขนพองสยองเกล้าหรือความขาดกลัวต่ออารมณ์ที่สร้างขึ้นมาหลอนใจ ยามลำพังอาจกลัวเสียงต่างๆหรือแม้แต่เงาตนเองอาจหลอนด้วยอารมณ์อันเกิดกับจิตโดยเฉพาะผู้ที่เดินทางไปอยู่ต่างถิ่นหรือในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยน้อมเอาคุณของพระรัตนตรัยมาเสริมสร้างกำลังใจให้เกิดขึ้นความอาถรรพ์ความแก้วกล้าในการต่อสู้อันตรายและอุปสรรคนานาประการสิ่งที่ทุกคนประจักษ์ตรงกันเมื่อสวดหลายๆจบคือความรู้สึกสว่างอบอุ่นและเหมือนมีความศักดิ์สิทธิ์บังเกิดขึ้นรอบตัวแม้ไม่ทราบคำแปลก็ตามยิ่งถ้าทราบคำแปลด้วยก็ยิ่งบังเกิดความเลื่อมใสและมีความแน่วแน่ยิ่งขึ้นช่วยคุ้มครองป้องกันอันตรายจากที่สูงหรืออันตรายทางอากาศเช่นอันตรายจากการขึ้นต้นไม้อันตรายจากการเดินทางที่ต้องผ่านหุบเหวผาสูงชันอันตรายจากสิ่งที่ตกหล่นมาจากทางอากาศและในปัจจุบันยังนิยมสวดเพื่อป้องกันอันตรายอันอาจจะเกิดขึ้นจากการเดินทางโดยเครื่องบินเนื่องจากบทสวดนี้มีพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพจึงช่วยให้จิตใจมีกำลังที่เข้มแข็งต่ออุปสรรคใดๆที่กำลังเผชิญเป็นคนมีเสน่ห์และเป็นที่รักมีผลช่วยต่อดวงชะตาให้อายุยืนยาวเทวดารักษาปกป้องภูตผีปีศาจนิมิตร้ายใดๆและแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บและจากอุบัติเหตุบางคนเชื่อกันว่าเป็นเหมือนยันเกราะเพชรช่วยคุ้มครองปกป้องรักษาให้ผู้สวดอีกด้วยพระหลายรูปนิยมนำมาสวดเพื่อเป็นยันเกราะเพชรและแนะนำให้ลูกศิษย์สวดเพื่อคุ้มครองป้องกันภัยสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกทรงให้อธิบายเพิ่มเติมไว้ว่าพระสูตรนี้แสดงทางธรรมปฏิบัติก็คือให้เจริญพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติในเมื่อภิกษุทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเข้าไปอยู่ในป่าก็จะทำให้เกิดความกลัวต่างๆหายไปได้ก็เป็นพระสูตรที่สอนให้เจริญพุทธานุสติกัลยาณมิตรที่เคารพที่มาของบทสวดอิติปิโสนี้บทนี้มีที่มาจากบททชคสูตรทชคะแปลว่ายอดธงทชคสูตรคือพระสูตรที่แสดงถึงยอดธงทชคสูตรเป็นสูตรใหญ่ นิยมสวดเฉพาะภายในวัดเช่นสวดประจำพรรษาในพระอุโบสถเพราะใช้เวลามากถ้าจะสวดทำบุญตามบ้านหรือแม้แต่ในพระบรมมหาราชวังก็ไม่สวดเต็มตัดสวดเฉพาะอิติปิโสหรือบทสรรเสริญพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระสูตรนี้ถือว่าเป็นมงคลเพราะเป็นการถอดแบบจากพุทธพจน์โดยตรงเป็นความจริงอันเป็นสัจจะเป็นดังยอดธงชัยสำหรับมวลหมู่เทวดาในสงครามเทวดากับอสูรในพระไตรปิฎกพุทธองค์ทรงเล่าถึงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพเป็นดังธงชัยที่เหนือกว่าธงชัยขององค์จอมเทพจอมธรรมทั้งหลายเพราะบริสุทธิ์ปราศจากโลภะโทสะโมหะจึงขจัดความขลาดกลัวความขยาดความสะดุ้งขนพองสยองเกล้าได้ในครานั้นเมื่อสงครามเทวดากับอสูรได้ประชิดกันขึ้นในเทวโลกครั้งนั้นเหล่าเทวดาก็มีความสะดุ้งกลัวต่ออสูรไม่น้อยถึงกับท้าวสักกะผู้เป็นจอมเทพสามชั้นฟ้าให้ประชุมแล้วจัดทำธงชัยประจำทัพทั้งสี่ทิศเป็นสัญญาณต่อต้านพวกอสูรโดยเทวบัญชาว่าดูก่อนท่านผู้เจริญในขณะทำสงครามกับเหล่าอสูรความกลัวความสะดุ้งกลัวขนพองสยองเกล้าอันจะทำให้เสียกำลังรบอาจเกิดขึ้นแก่บางท่านได้ดังนั้นถ้าคราใดเกิดมีความกลัวขึ้นขอให้ทุกท่านจงมองดูชายธงของเราแล้วความกลัวความสะดุ้งขนพองสยองเกล้าของท่านจะหายไป หรือถ้าไม่มองชายธงของเราก็จงมองดูชายธงของท้าวปชาบดีของท้าววรุณหรือของท้าวอีสานะองค์ใดองค์หนึ่งเมื่อท่านทั้งหลายได้มองดูชายธงแล้วความกลัวความสะดุ้งขนพองสยองเกล้าจักหายไป ดูก่อนภิกษุทั้งหลายถึงเทวดาที่มองดูชายธงของท้าวเทวราชทั้งสี่บางครั้งก็หายไปบางครั้งก็ไม่หายไป ไม่หายบ้างหรือหายบ้างแล้วก็กลับกลัวอีกข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดภิกษุทั้งหลายเพราะท้าวสักกะเทวราชท้าวปชาบดีท้าววรุณและท้าวอีสานะผู้เป็นเจ้าของธงชัยนั้น ยังมีราคะ ยังมีโทสะ ยังมีโมหะ ยังมีกิเลส จึงยังกลัว ยังหวาดเสียว ยังสะดุ้ง ยังหนีอยู่ ก็เมื่อจอมเทพจอมทัพยังสะดุ้ง ยังกลัว ยังหนีอยู่แล้ว ชายธงของเธอจึงจะบำบัดความกลัว ความสะดุ้ง ความหวาดเสียว ที่ทำให้เสียขวัญ ถึงแก่นี้ ไม่คิดสู้เขาเสมอไปได้เล่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ส่วนพระรัตนตรัยที่ท่านทั้งหลายเคารพคารวะนับถืออยู่นั้น ทรงคุณ ทรงอานุภาพ เหนือท้าวเทวราชทั้งหลาย เหนือธงชัยของท้าวเทวราชเหล่านั้น ดังนั้นเมื่อท่านทั้งหลายจะอยู่ในป่าก็ตาม อยู่ที่โคนไม้ก็ตาม หรือจะอยู่ในเรือนว่างก็ตาม หากความกลัว ความหวาด ความสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าก็ดี บังเกิดขึ้น ท่านทั้งหลาย พึงรำลึกถึงพุทธเจ้าว่า อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธดังนี้ เมื่อท่านทั้งหลายรำลึกด้วยความดีแล้ว ความกลัว ความสะดุ้ง ขนพองสยองเกล้าเหล่านั้นจักหายไป กัลยาณมิตรที่เคารพการสวดคาถาอิติปิโส มีมาแต่โบราณกาล สืบทอดกันมาหลายสำนวน หลายฉบับ บางฉบับเขียนเล่าว่าพระอาจารย์หลายท่านช่วยกันแต่งจารึกไว้ในแผ่นศิลา แล้วนำมาแช่ไว้ในสระหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีหลายท่านทรงจำไว้ได้ มากบ้างน้อยบ้าง สืบสืบกันมา จึงได้กลายเป็นมรดกธรรมตราบเท่าถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่าน กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะ การให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้จะเริญในบุญ ขอบพระคุณสวัสดีครับ